ไหนเสียงใครเสียงใคร เอาดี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 เสียงใคร เสียงใครเนี่ย
เสียง
เสียงกู เสียงกูคือเสียงใครเอ้า
เสียงกูอี
<laughs> อ่าไหนลองเปิดดูซิว่าใครมาอ่าใครมา เอ้า ใครอ่ะ ใครมา เออ อ่ะแล้วเอาแมวมาทำไมอ่ะ เอาแมวมาด้วยเหรอ ฮะ เอา
ไปเลยชิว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  ไอ้คน
<laughs> ไหนแล้วเอาใครมาไปเอาแมวมายังไงอ่ะ
มึงก็
แล้ว
ไปยิ่งกว่า
แล้วมายังไงเนี่ยมากับใครหืม
มากับแมว
มากับแมวโอ้โหแล้วมาหาอาเหรออุ้ย แล้วมาหาอาเหรอ โอ้โห คิดถึงอาเหรอ <laughs> แล้วสรุปชื่ออะไรเราชื่ออะไร
มึงดูหน้ากูดีๆสิ ฮะดูหน้ากูชี้ๆนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชื่อ หลานเยสั้นเหรอ ฮะ หลานเยสั้นเหรอ เฮ้ยใครกะใครมาอีก เอ้า โอ้โหนี่มันมากันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนี่หว่าเนี่ยอืม มันมากันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนี่หว่า
อ๋อ ดูแมวก่อน
อืมโอ้โหดูดิ
บ๊ายบาย
อือหือ อันนี้ชื่ออะไรอันนี้เราชื่ออะไร <laughs> เราชื่ออะไรเราอ่ะ เอ๊ะชื่ออะไร เอ้า เอ้า มากันอีกแล้ว
อยากเอาแมวเข้า
เอ้าอย่าเข้ามา
แมว
อือหือโอ้โหเอาละเฮ้ยเฮ้ยถ้าเอาแมวเข้าปิดประตูเลยล็อกเลย ล็อกล็อกล็อก อือหือ ล็อกเลยเออล็อกล็อกล็อก